สวัสดีครับ เริ่มเลยไม่ต้องรอ ครูยศ SBN สวนบ้านนาไง SBN นะ นี่ครับ นี่ครับ
เอานั้นมา
นี่ครับ เมื่อวานกลับบ้านแม่ยาย ที่ดงมะไฟนะครับ
จะไปหาหลักอันนั้นเอานี่
ไปลอยนะครับ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ ได้ชื่อใหม่นะครับ หลังจากที่เรียกผิดมานานนะ มันมีทั้งรวยโชครวยทรัพย์ แต่ตัวนี้คือรวยทรัพย์นะครับเศรษฐีรวยทรัพย์
ทำไม
มันต้องมีจุกปิดใช่ กระถางแบบเก็บน้ำในตัวนะครับ ไปตั้งในบ้าน เราจะเอาไปตั้งในบ้านนะครับ ได้หาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นพืชอิงอาศัย ดินปลูกไม่จำเป็นต้องเป็นดิน 100% เขาว่านะ ปลูกใส่กาบมะพร้าว ใส่มะพร้าวสับก็ได้นะครับ นี่เราจะเอาใส่นี่นะครับ ลองเอาไปตั้งในบ้านดู เริ่มกันเลยนะครับ กลัวกระถางเปื้อนนะ หาที่วางหน่อย อันนี้สมทราย ผสมทรายนิดหน่อยนะครับ นี่มาเลยครับ จะเช็ดออกก่อนไหม
ล้างตอนไหน
ขยายจากหน่อนะครับ ไม่ค่อยเห็นหน่อนะครับ ปลูกมาหลายต้น นี่ต้นเดียวนะ อยู่ที่ดงมะไฟ ขยายมาหลายหน่อแล้วเป็น 10-20 หน่อแล้วนะครับ ต้นเดียวนะ เขาบอกว่าขยายด้วยเมล็ดก็ได้ แต่ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยเห็นเนาะเมล็ดมัน
ไม่โดนไปไหน
เอาหินใส่ไหม
สวย มันมีหินอยู่ไม่ใช่หรอ
เอาหินขาวมาใส่นะ
มันไม่ใช่
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งนี่ก็เขาแนะนำให้ใช้ปุ๋ยอะไรนะ ปุ๋ยละลายช้า
ที่เป็นเม็ดเหลืองๆอะไร
มาใส่ ใช่ นี่นะครับ ใบนี้ตัดออกก็ได้นะ แต่เอาไว้ก่อนเนาะ ให้
มีตัวแทน
เขาตั้งตรงก่อน สวยอยู่นะครับ นี่ ทางต่อไป ชื่อเขาเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วจะรวยนะครับพี่น้อง นะมันเป็นต้นไม้มงคลมันเป็นชื่อมันนะครับ
มันเป็นดราม่านะ
ไม่ใช่ปลูกแล้วจะร่ำจะรวยไม่ใช่นะครับ
ไม่ต้องทำอะไรปลูกอย่างเดียวแต่ว่า
ปลูก ให้ดูสดชื่น
อืมนั่นแหละ
นะครับ
รวยความสุขอะ
รวยความสุขก็ได้นะครับความสุขในการเห็น นะในการเห็นต้นไม้ที่เราปลูกเจริญเติบโต แต่ถ้ารวยเงินรวยทองนี่ ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่ ปลูกเสร็จต้อง ทำงานเหมือนเดิมนะครับทำงานหาเงิน นะ ชื่อเขาเป็นมงคล นะครับ
น่าจะเป็นต้นนี้นะ กระถางเล็ก
สวยอยู่ต้นนี้ก็สวย
ต้นนั้นใส่กระถางใหญ่ซะเนี่ยใส่ตรงนี้ จริง ใบมันขาด
ในใบขาด มันก็จะงอกใหม่ตัว
จริงใส่ตัวนี้
เอาเชื่อเมียนะครับพี่น้อง
กระถางมันเล็ก โหดนะ
<laughs> เชื่อเมียนะพี่น้องเห็นกันชัดๆนี่แหละพี่น้อง
สั่งค่ะ
<laughs> ปลูกแล้วก็ได้ถอนนะพี่น้อง
เอ็นเหลวแล้วก็ได้
ของแท้นะ
โหดเว้ย น่ะเห็นไหมสวยกว่า
รู้นะว่าใครใหญ่พี่น้อง
สวยกว่าสวยกว่า
นะ ถ้าอยากมีชีวิตยืนยาวนะครับ อย่าคิดหือกับเมียนะ <laughs> นี่
อืมมาสวย
ยังไงครับ
พอดี
นี่
ดีกับกระถาง
สวยงาม
ได้เลย
ไหนมาคู่กันสิ คู่กันนะครับ จะไปวางไว้ในบ้าน
ลองดู
ลองดูนะครับ เพราะว่า
แต่บ้านเรามีต้นไม้ปลอมนะ
เรามีต้นไม้ปลอมอยู่แต่ว่าอยากลองของจริง นะครับกระถางแบบนี้ น้ำไม่รั่ว ต้องทดสอบนะครับเขาบอกว่าน้ำไม่รั่ว
ไม่เชื่อหรอก
นะ ต้องลองดูแต่ต้นนี้นี่ไม่ต้องรดน้ำทุกวันก็ได้นะครับ
ใช่
นะมันเป็นต้นไม้อิงอาศัย
อยู่ในร่มนะไม่ต้องรดก็ได้
อยู่ในร่ม ถ้าอยากให้โตเร็ว ร่มต้องมีแสงแดดทะลุผ่าน
อืม
นะ อยู่ใต้ร่มไม้เหมาะที่สุด
อืม
แต่ว่าปลูกในบ้านก็ได้อยู่ ในอาคาร
แสดงว่าเหมือนเราไปเห็นที่เซ็นทรัลมันมีแสงทะลุจาก ข้างบนอ่ะ
เซ็นทรัลก็มีนะเซ็นทรัลนี่เยอะเลย
เห็นเขียวแบบสวยอะ
เหมือนใบมันนี่เขาเอา น้ำมันมาขัดด้วยมั้ง
ใช่แล้วมันมาเกาะมาเช็ดเงา
เงาวับเลย
เห็นต้องเข้าไปจับว่าปลอมหรือจริง จริงจริง
มีอยู่เป็นสิบสิบต้นนะครับ อยู่ในกระถางเล็ก เอามาก่อนหน้านี้ นี่ ครั้งนี้ได้มา3ต้น ต้นแม่พันธุ์ก็ยังสวยเหมือนเดิม วันหลังจะทดลองเอา มะพร้าวสับ แช่ขี้วัว
ทำไม
มันก็เพิ่มปุ๋ย
ไม่เค็มบ่
ไม่รู้ละ
มันก็ตายตายก็ทิ้ง
โอเคนะครับ มันมีต้นหนึ่งเดินไปเอาให้หน่อยอยู่ข้างๆ
เดินแดดแล้วงั้นเป็นไง
ไม่ใช่อยู่ข้างรถ เอามาใส่ให้มันเรียบร้อย มันได้ทำแล้ว นี่แหละครับ ชีวิตครอบครัว
ความสวยเลยแหละ
อยากทำอะไรรีบทำนะครับ
ความสวยเลยนะ
นะ ได้อยู่กับครอบครัว สบายใจที่สุดแล้วตัวนี้สวยนะนี่
ความสวยเลย
ตัวนี้เอามาก่อนนะครับมาก่อน
กระถางใหญ่ใส่ไว้ในบ้านสวย
หลายเดือนแล้วล่ะนะครับแต่มันอยู่กระถางเล็กมันก็เลยไม่โตเท่าไหร่ นะครับ
สวยสวย
เดี๋ยวลองถอนออกมาดูนะ
ระวัง
ถอนยังไงล่ะ
ขาดเด้อ
อันนี้ยังไม่มีความรู้ใช้ดินปลูกนะเห็นไหม ดินเยอะเลย นะก็มีมะพร้าวสับบ้าง แต่เขาบอกว่าปลูกใส่ มะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้แต่ต้องมีปุ๋ย ละลายช้า ครับเป็นอาหาร
โอ้ชมดีจังเลย
ชื่อวิทยาศาสตร์ก็ จำไม่ได้มันยาวอยู่นะ <laughs> เรียกตอนแต่ก่อนนี่เรียก รวมกัน เนาะ
อืม
เพราะว่าเราไปซื้อที่ร้านร้านเขาบอกว่า
คือชุกเลยสอบ
รวยโชครวยทรัพย์ แต่พอไปหาข้อมูลเอ้ารวยโชคก็อีกต้นหนึ่ง รวยทรัพย์ก็อีกต้นหนึ่ง
ใกล้เคียงค่ะ
แต่มันก็ใกล้เคียงกัน มีดราม่าด้วยนะ ปลูกแล้วรวย ผมจะลาออกมาปลูก ไม่ได้นะพี่น้องอดตายนะถ้าแบบนั้น <laughs> ไม่ได้ช่วยนะครับ ชื่อเขาเป็นมงคลเฉยๆนะครับ ชื่อคนเขาก็ตั้งเอานะครับ ตั้งเอาว่าต้นนี้คืออะไร
แต่เห็นแล้วเย็นสบายตาจริง
นะ แต่ใบเขาเขียวใหญ่เนาะ ตั้งในร่มนะครับ ออกแดดนี่ไหม้เลยนะครับ ที่โรงเรียนนะ เอาออกไป
จากนั้น
ช่วยงานนะ ตั้งที่แบ็กดรอปถ่ายรูป ครึ่งวันแค่นั้นแหละพี่น้อง ใบไหม้หมดเลยนะครับ ทุกใบเลยนะ ไม่รู้จะคืนไหม นี่ต้นนี้ สวยงามนะครับ <coughs> ดินเหลือนะ เดินไปเอาอีกก็ได้นะ เดี๋ยวพ่อไปเอาให้
ตัว เห็นจะใช้
ว่าจะใช้อยู่ แต่ก็ไม่กล้าหรอก ไม่กล้าใช้ มีหลายต้นนะครับ เดี๋ยวจะหยิบไปให้ดูสัก 3-4 ต้นนะครับ เอาต้นใหญ่ที่สุด นี่ อันนี้น่าจะเป็นคลิปยาวนะนี่ นี่มาแล้วครับ เหลืออีก 5-6 ต้น
โอ้สวยจังเลย
นะ
สวย
เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้เขาอยากออก
ไม่เอากระถางขาวใหญ่ปะ
มันใหญ่เกิน จะไปตั้งที่ไหน แล้วแต่นะ ไปเอามาดูก็ได้ แต่ว่ามันก็เปลืองนี่นะ เอานี่ไปวางก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากัน
ต้นนี้สวย
นี่ไง
แถมพวกนี้เนี่ยสวยเลยนะ
พวกนี้ เอามาใหม่สิ พวกนี้มันเพิ่งมา นี่ เอาต้นที่มันมีอยู่แล้วนี่
เออ สวยอ่ะ
มาถ้าจะใส่ เปลี่ยนได้เสมอถ้าเธอต้องการ
สั่ง
มามามา เห็นไหมล่ะ
งาม
ใจคนเรานะพี่น้อง เปลี่ยนได้เสมอ
แน่ น่ากลัวได้ซะสัน เปลี่ยนได้เสมอว่าซั่นใจคนเฮา
ไม่ใช่เปลี่ยนกับคนนะ เปลี่ยนกับต้นไม้ คนนี่คนเดิมนี่แหละ พูดผิดชีวิตเปลี่ยนนะพี่น้อง
ว่าสิดีอยู่แล้วบ่
เป็นไงครับ ทีนี้ สวยกว่ากันเยอะนะครับ
สวยๆ ต้นใหญ่แล้ว
เนี่ย มา มา ต้นนี้ก็มา ต้นนี้ต้องไปอนุบาลก่อน
ใช่ไหม
ก็เพิ่งมา เพิ่งมาจะข้ามขั้นได้ไงครับว่า คู่กับตัวนี้แหละ เกือบได้พาร์ทชั้น
เออ
เป็นไงล่ะ
ถ้ามันอนุบาลไว้แล้วแบบนี้ มันก็จะไม่ตายป่ะ
ไม่ตาย ต้นนั้นก็ไม่ตายเหมือนกัน ต้นนี้มันเอามาต้นเล็กมากเลยนะ เท่านิ้วเลย เท่านิ้วก้อย เล็ก
อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลาง
แต่มันไม่ตั้งตรงเลยสิ เดี๋ยวมันก็นี่แล้ว เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนกระถางมันอยู่หรอก แล้วก้อนหินมาวางนะ ไม่รู้นะ แถวๆ นี้แหละมั้ง
หนัก ยกไม่ได้
เป็นไง เปลี่ยนใหม่แล้ว สองต้นนี้ ฟืบ ฟืบ
ตรงนั้นสวย แต่ตัวนี้กำลังจะออกยอดใหม่
เอา พากันไป ตัวนี้จะเอาใส่นี่ไว้ก่อนไหม กระถางเล็ก
แล้วแต่ก็ดีนะ ไม่เปลืองดิน
อนุบาลก่อน เห็นไหม แต่ก่อนดินเยอะมาก ต่อไปจะต้องหาขุยมะพร้าวมาไว้ แช่ไว้ด้วย
นี่งานอะไรนะ
ช่วงนี้ก็งานแต่งเลย
หลังออกพรรษาเนาะ
โอ้ต้นเล็ก
สวยอยู่นะ
อยู่นี่ก่อนไปไอ้หนูอยู่นี่ก่อน
ไปจัดตรงนั้น ใต้ร่มไม้
ตรงนี้เหมาะสุด ตรงนี้มันแดดอยู่นะ
ตรงนั้น นะ ตรงไหนแดด
ใต้ร่มมะม่วง
ตรงไหนแดด
ตรง ข้าง ห้องซ้อนนี่ มันแดด
ก็เป็นแถวสวยๆได้อยู่นะเนี่ย
เห็นไหมใบนั้นไหม้หมดแล้ว
ใต้ร่มมะม่วงมันทะลุได้เลย งั้นก็ไปจัดใต้ร่มมะม่วงจัดให้เป็นแฟนเป็นหมองนั่งอาศัยแต่เป็นหมองนั่งหมองพักใจเขียวๆโอเคนะ เหนื่อยๆไม่เสียเวลาได้หรอกนะ
อยู่นี่ก่อน มาต้นใหญ่มาทีนี้
โอ้ย
นี่ ต้นใหญ่นะครับ
สวย สวย
มีแต่ดินนะนี่ เขาก็ยังอุตส่าห์โต ก็ได้อยู่นะ นี่ นะ เป็นอะไรนะ เป็นกอเนาะ
ไม่มีอะไรระยะสั้นเนาะมันต้องใช้เวลา ปลูกต้นไม้นี่ต้องใช้เวลา
นานหลายปี นี่แหละถ้าปลูกคนเดียวมันก็จะยากลำบาก นะแต่ถ้ามีเมียนะพี่น้อง ให้เมียจับ สามีก็เอาดินใส่ก็จบพี่น้องช่วยกัน นะคนละไม้ละมือ คบกันครึ่งทาง
โอ้ลมเย็นดีมากเลย
ไปได้นานไปได้ไกล
สวยมาก
นี่
ต้นนี้สวยมากค่ะ
อ้าว มีพลังงานไม่เพียงพอ
ได้มาแล้ว
ยัง
โอ้
แบตใกล้จะหมด
ต้นนี้สวยมาก
สวยแล้วนี่เห็นไหมเข้ากระถางแล้ว
สวยจริงจัง
ถ้ากระถางสวยๆดี
ฟอร์มสวย
ตั้งประดับได้เลย
ฟอร์มสวยมาก
มีอีกใบตรงนี้นี่แจ๋วเลยแต่ตรงนี้ก็ได้นะเปิดหน้า นี่ โอเคไปตั้งไหนล่ะ
ต้นนี้จะคู่กับต้นนั้นพอดีจับคู่นะ ต้นนี้ ต้นนี้คู่กับต้นนี้
โอเคครับ
ขาดคู่ไปอันหนึ่ง
ฝากด้วยนะครับถ้าใครสนใจปลูกผักในกระถาง นะครับ ช่องของเราก็จะเน้นปลูกผักในกระถางนะครับปลูกต้นไม้ประดับบ้างนะครับก็จะหลักๆก็จะเป็น เศรษฐีรวยโชคนะครับจะพยายาม
เอามรกตยา
เอามา ขยายพันธุ์นะครับ มันก็มีต้นพันธุ์อยู่ บ้านดงนั่นแหละต้นเดียวนะที่มันออกหน่อให้เราขยายพันธุ์อยู่ นะครับ หลายปีแล้วเนาะ 2-3 ปีแล้ว ตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะมีหน่อให้ขยายเพราะว่า
เขาบอกว่ามันไม่มี
ร้านต้นไม้บอกว่า ซื้อไปขยายพันธุ์ไม่ได้นะต้องถ้าอยากได้ต้องมาซื้อเพิ่มเขาบอกแบบนี้ นะครับตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกพอนานไปก็เห็นมันแตกหน่อนะครับ ก็คิดอยู่ถ้าไม่ใช่ พืชที่เขาตัดต่อ